สวัสดีครับหลังจากที่คณะกรรมการนะครับได้ตัดสินผลงานระดับภูมิภาคนะครับทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสี่ภาคนะครับซึ่งเราได้ผู้ชนะในแต่ละประเภทนะครับของโครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพ Young Architect Eco Home Contest โดยผลงานการออกแบบบ้านประหยัดพลังงานทั้งสองประเภทนะครับได้แก่บ้านไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับและบ้านไม่เกินสามร้อยตารางเมตรนะครับจะได้รับรางวัลดังนี้ครับรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัล สามหมื่น บาทพร้อมใบประกาศเกียรติคุณรางวัลที่สองเงินรางวัล สองหมื่น บาทพร้อมใบประกาศเกียรติคุณรางวัลที่สามเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมใบประกาศเกียรติคุณวันนี้เรามาทบทวนนะครับว่าผลงานไหนได้ผ่านเข้ารอบบ้างครับ
ภาคเหนือประเภทไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรได้แก่รางวัลที่หนึ่งนายศิรวิทย์จำนงนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา รางวัลที่สองนายวโรดมวงสายนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ รางวัลที่สามนายส่องฟ้าเอดันแม็กซ์เวลล์นักศึกษาชั้นปีที่สองคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประเภทไม่เกินสามร้อยตารางเมตรซึ่งสำหรับภาคนี้เราไม่มีรางวัลที่หนึ่งและสองมีแค่รางวัลที่สามซึ่งได้แก่นายพานุวัฒน์ชัยวงศ์นักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาคใต้ประเภทไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรได้แก่ รางวัลที่หนึ่งนายอักษเดชเกื้อสกุลนักศึกษาชั้นปีที่ห้าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลารางวัลที่สองนางสาวเขมพัฒน์สุขมากนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลารางวัลที่สามนายเกียรติชัยสุวรรณชาตรีนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลา ประเภทไม่เกินสามร้อยตารางเมตรได้แก่ รางวัลที่หนึ่งนายอภินันท์สบูดิงนักศึกษาชั้นปีที่ห้าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย รางวัลที่สองนายอริยพงษ์ช่วยพิชัยเกษมนักศึกษาชั้นปีที่สามคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังรางวัลที่สามนางสาวรุ่งการสายธีรศะนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเภทไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรได้แก่รางวัลที่หนึ่งนายวรุษพฤติธรรมกุลนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลที่สองนางสาวสศิธรแซ่จึงนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลที่สาม นางสาวชนะการปิติพัทรโยธิน นักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประเภทไม่เกิน สามร้อย ตารางเมตร ซึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีผู้ได้รับรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง นางสาวเสาวลักษณ์ศรีวิเศษ นิสิตชั้นปีที่สาม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ผังเมืองและนฤมิตศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รางวัลที่สาม นายอดิศักดิ์ เหมวิพัฒน์ นิสิตชั้นปีที่สาม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมือง และนฤมิตศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ภาคกลาง ประเภทไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร รางวัลที่หนึ่ง นายชงกรเทพลักษณ์ นิสิตชั้นปีที่สาม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รางวัลที่สอง นายเจริญชัยแสงอรุณ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบสาขาสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ รางวัลที่สาม นางสาวดารุณีวันศรี นักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ วิทยาเขตนนทบุรี ประเภทไม่เกิน สามร้อย ตารางเมตร รางวัลที่หนึ่ง นายทัชธรรมศรีมาเอกรัตน์ นิสิตชั้นปีที่สี่ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รางวัลที่สอง นางสาวลภัสรดาปั้นดี นักศึกษาชั้นปีที่สาม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง รางวัลที่สาม นางสาวเจรนัยเจียมศิวานนท์ นิสิตชั้นปีที่สาม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ซึ่งผู้ได้รับรางวัลทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนี้ครับจะได้เข้าร่วมกิจกรรมระดับประเทศนะครับของกิจกรรม Young Architect Camp สำหรับกิจกรรมนี้เป้าหมายทางโครงการวางไว้ที่ ยี่สิบสี่ คนทำให้มีสิทธิ์ที่ว่างอยู่ สาม สิทธิ์ คณะผู้ดำเนินโครงการจะรวมเอาผลงานที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายประเภทบ้านพักอาศัยขนาด สามร้อย ตารางเมตรของทุกภูมิภาคให้คณะกรรมการคัดเลือกผลงานที่มีคุณภาพดีเด่นจำนวนเท่ากับสิทธิ์ที่ว่างเพื่อเป็นตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรม Young Architect Camp ซึ่งเป็นการประกวดระดับประเทศต่อไปครับ
โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้งสามคนได้แก่ นายณัฐพงศ์ศรีละจิต นักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นางสาวณัฐธิดา ซื่อภักดี นิสิตชั้นปีที่สี่ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวลลิตาเจียระแม นักศึกษาชั้นปีที่สาม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
โครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพ Young Architect EcoHome Contest ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือสำนักงานกกพ.ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆนิสิตนักศึกษาทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลทุกคนรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับที่พลาดโอกาสเชื่อว่าแม้ไม่ได้รับรางวัลนะครับน้องๆก็คงเติบโตนะครับเป็นสถาปนิกที่ประหยัดพลังงานและใส่ใจในสิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาดนะครับและการประหยัดพลังงานต่อไปในอนาคตวันนี้สวัสดีครับ